ท่านกำลังรับฟังสถานีเปลี่ยนระบอบสู่ทางออกประเทศไทย เพื่อสันติสุขของปวงชนชาวไทย
ใต้เงาปีศาจที่แผ่ไพศาลมาเนิ่นนานผู้คนหมอบคลานใต้เงาดำมุมมองต่ำ ดังต้องมนต์คาถาสวามิภักดิ์ ผูกรัดด้วยโซ่ตรวนทางจิตวิญญาณ มืดบอดทางปัญญา ประชาชนผู้คนแค้นได้เศษเนื้อตอบแทนเพราะเชื่อบุญวาสนาส่ง ศักดิ์ศรีของมนุษย์กำหนดได้ด้วยบรรดาศักดิ์ลดตัวหมอบต่ำยอมรับปีศาจร้าย ปิดหูปิดตาปิดกั้นปัญญาผู้คนเชิดตัวชูตนเหนือสิ่งอื่นใด กฎเกณฑ์กาลเวลาเปิดหูเปิดตาผู้คนไหลบ่าสู่หนทางเสรี เท่าเทียม ยกตัวขึ้นเถิดประชาชนผู้ประเสริฐมีเสรีทางความคิดพิเนตจากมุมมองสูง และเห็นปีศาจในคราบเทวดาสร้างภาพมายาหลอกลวงให้ลุ่มหลงงมงาย ใต้เงา บดบังไว้
สวัสดีครับพี่น้องที่รักทุกท่านครับ ชวนคิดชวนลุยนะครับวันนี้จะมาแบบนะ สั้นๆรีบๆนะครับ คือเพิ่งจะได้ข่าวในเรื่องของ การที่จะมีการ ประกาศใช้รัฐธรรมนูญอย่างเป็นทางการนะครับโดยที่ มีหมายกำหนดการ ชัดเจนแล้วนะครับ ก็เลยอยากจะมาประติดประต่อภาพให้พี่น้องได้ ทำความเข้าใจนะเป็นการสรุปประเด็นบันทึกประวัติศาสตร์ไว้ด้วยว่า ตอนนี้เนี่ยนะครับตามหัวข้อ 6 เมษายน 2560 วันประกาศสถาปนา ระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ใหม่นะครับภายใต้รัชกาลที่ 10 นะ ก็เราสงสัยกันมานานครับว่า ประเทศไทยมันจะไปยังไง จะมีการเปลี่ยนรัฐธรรมนูญไหม ทหารจะลดบทบาทลงไหมประชาธิปไตยจะถูกฝังรากมีการปฏิรูปไปสู่การเป็นประชาธิปไตยหรือไม่ ก็วันนี้ก็คำตอบชัดเจนที่สุดนะครับชัดเจนที่สุดที่จริงไม่ใช่สิ่งที่เรา ประหลาดใจอะไรนะครับเพียงแต่ว่าถ้าจะประหลาดใจบ้างก็คือมาไวครับ ที่จริงถ้าจะบอกว่า จะยืดเยื้อนะ ยืดเยื้อให้การประกาศใช้รัฐธรรมนูญนั้นต้อง นะชะลอออกไปก็คือกษัตริย์ไม่เซ็นนั่นเองเมื่อกษัตริย์ไม่เซ็นก็แปลว่า ก็ต้องมานั่งแก้นั่งปรับอะไรกันแล้วครับจะปรับยังไงก็แล้วแต่สภาก็ต้องมาประชุมกันอีกแล้วถึงจะยื่นเข้าไปใหม่ นะครับซึ่งจะใช้เวลากินเวลาก็อย่างน้อยก็เป็นร้อยๆวันนะครับ แล้วก็มีการนะคำนวณกันว่าแล้วนี่โรดแมปการเลือกตั้งการปรองดองเนี่ยมันไม่เกี่ยวข้องกันไหม ในเชิงการเมืองนั้นนะครับทุกอย่างเนี่ย มันสอดประสานกันแล้วเรื่องหลายเรื่องนะครับนี่บางคนก็คิดลึกนะ การออกมาประกาศตัวของดร.ทักษิณ นะครับว่าไม่เกี่ยวข้องปรองดองจะทำอะไรกันไปก็ขอให้ปรองดองกันไปเดินหน้ากันต่อไปไม่ต้องเอาผมไปยุ่งเกี่ยว ผมจงรักภักดีต่อสถาบันกษัตริย์ ประกาศแบบชัดเจนที่สุดครั้งนี้นะครับเหมือนกับว่า นะเรื่องของเรื่องทั้งหมดนี่ผมไม่ได้เคยเกี่ยวข้องผมปล่อยให้พวกคุณแก้ปัญหากันหมดตัดผมออกจากสมการแต่ก็อย่าทำร้ายกัน ในทุกคำพูดทางการเมืองถ้าเป็น public statement เป็นสิ่งที่พูดต่อสาธารณะเป็นทางการ มันไม่มีอะไรซึ่ง ไม่มีความหมาย ไม่มีความสำคัญ แล้วในระดับของการเมืองระดับสูงนั้นนะครับพี่น้องก็ต้องเข้าใจว่า มันมีปรากฏการณ์ที่ มีทั้งการเจรจามีทั้งการนะตอบโต้กันมีการส่งสัญญาณถึงกันนะ เพื่อที่จะเป็นการต่อรองในเชิงอำนาจนะครับ ทีนี้มาดูข่าวกันนิดหนึ่งก็แล้วกันเพื่อจะได้เป็นบันทึกประวัติศาสตร์นะพี่น้องนะ บันทึกประวัติศาสตร์ไว้ว่า กำหนดหมายกำหนดการที่ว่านี้นะครับเอาของ BBC มาก็แล้วกันนะครับน่าเชื่อถือที่สุดนะ เราไปดูนะครับ โปรดเกล้าหมายกำหนดการพระราชพิธีพระราชทานรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ 6 เมษายนก็คงทราบนะครับ 6 เมษายนเป็นวัน จักรีนะครับ เป็นวันที่เขาสถาปนา ราชวงศ์จักรีฮะคือวันที่ มีการ ตัดหัวนะมีการสังหารนะครับ สังหาร โทษทีครับผมกำลังดูข้อความที่เข้ามานะครับพระเจ้าตากสินผู้ซึ่งกอบกู้ ประเทศไทยมานะครับ แล้วก็วันนั้นก็เป็นวันซึ่ง ทหารเอกของพระเจ้าตากสินซึ่งได้วางแผน นะครับก่อการรัฐประหาร แล้วก็สังหารพระเจ้าตากสินแล้วก็ยกตัวเองขึ้นเป็นกษัตริย์วันเดียวกันนั่นเอง 6 เมษายนนะครับ การทำงานใหญ่ๆทุกครั้งนะครับของ ทางเจ้าไทยเนี่ยนะครับทางเครือข่ายเจ้าไทยเนี่ย เขานึกถึงเรื่องเลิกเรื่องยามเสมอนะ อันนี้ก็รายงานข่าวของ BBC โดยคุณวัสวัฒน์นะครับก็ BBC ไทย อ่านตามนี้นะครับเว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาหมายแพร่ เผยแพร่หมายกำหนดการพระราชพิธีประกาศใช้รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2560 นะครับโดยวันนี้นะครับเผยแพร่วันที่3นะครับ ระบุว่า นะครับกษัตริย์วชิราลงกรณ์เนี่ยชื่อยาวนะไม่อ่าน ก็โปรดเกล้าให้กำหนดการ ประกาศพระราชพิธีประกาศใช้รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย 2560 ในวันที่ 6 เมษายน นะครับ 15 นาฬิกา ณ พระที่นั่งอนันตสมาคมพระราชวังดุสิต ลงท้ายหมายกำหนดการ สำนักราชวังวันที่ 1 เมษายน 2560 ลงนามนะครับวันที่ 1 มาประกาศตามข่าววันที่ 3 นะครับ ในการนี้นะเขาก็จะมีนะพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้า ให้พระบรมวงศานุวงศ์องคมนตรีคณะรัฐมนตรีคณะทูตสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญประธานศาลฎีกาประธานองค์กรอิสระข้าราชการฝ่ายทหารและพลเรือน เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ก็ระบุว่าหลังจากสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยนะครับลงพระบรมพิทัยแล้วประยุทธ์จันทร์โอชานายกเนี่ยก็จะเป็นผู้รับพระราชทาน รัฐธรรมนูญก่อนจะมีการประทับพระราชลัญจกรแล้วเชิญไปประดิษฐานบนพานทองที่เสาบัวหน้ามหาสมาคม รัฐธรรมนูญฉบับนี้มาประกาศในวันสถาปนาราชวงศ์จักรีนะ แล้วก็ประกาศในช่วงที่ ร่างในช่วงที่รัฐบาล เผด็จการทหารได้ครองอำนาจ โดยสภาซึ่งไม่ได้มาจากการเลือกตั้งของปวงชนเป็นการแต่งตั้งโดยเครือข่ายของกษัตริย์ นะครับโดยอำนาจเบ็ดเสร็จเด็ดขาดตามมาตรา 44 ของคณะคสช.ซึ่งเป็นทหารของวัง นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยทั้งหมดเนี่ย มันก็บอกกันชัดเจนแล้วว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้ถ้ามีการ เอามาประกาศใช้อย่างนี้ประกาศใช้ในวันที่ 6 เมษายนซะด้วยวันจักรีวันสถาปนาราชวงศ์เนี่ย ก็แปลว่าวันนี้เขาประกาศว่า ระบอบการปกครองของไทยนั้นวันนี้เป็นระบอบการปกครองที่กษัตริย์เป็นใหญ่เหมือนเดิมตามรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ แล้วราษฎรทั้งหลายมึงอย่าได้บังอาจอย่าได้เผยอหน้ามึงเลือกตั้งเข้ามาต่อให้มึงได้เกินครึ่ง จาก500นะ ได้250 260แต่มึงก็จะไม่สามารถจะเทียบได้กับพรรคนะคณะ สภาผู้แทนราษฎรวุฒิสภานะครับซึ่งมี250เขาแต่งตั้งนั่นคือสภาของเจ้าของเครือข่ายเจ้า250แปลว่าเมื่อใดก็ตามที่มึงคิดจะเปลี่ยนแปลงระบอบการปกครอง นะมึงคิดจะไปแก้กฎหมายเพื่อให้เป็นประชาธิปไตยเพื่อให้ประชาชนได้เปรียบหรือเพื่อไปริดรอนอำนาจของเครือข่ายกษัตริย์ไทย มึงจะมีโทษสูงสุด รัฐธรรมนูญแตะต้องไม่ได้ถ้าเปลี่ยนแปลงรูปแบบการปกครองทำไม่ได้แล้ววิธีการจะคิดพิจารณาโทษคนที่เกี่ยวข้องหรือแม้กระทั่งรัฐบาลจะทำหน้าที่เพื่อให้ประชาชนชอบอกชอบใจถ้าอันไหนเป็นการจะทำให้ประชาชนพัฒนาหรือไปขัดผลประโยชน์กับกลุ่มเครือข่ายพวกเขา พวกเขาก็มีสิทธิ์จะจัดการได้ดั่งใจเพราะวันนี้ได้ยึดทั้งกลไกสภานิติบัญญัติ ยึดอำนาจรัฐซึ่งต่อไปก็คงจะต้องเป็นคนของเขาเพราะได้ทำลายพรรคการเมืองที่เข้มแข็งที่สุดคือพรรคเพื่อไทย นักการเมืองที่มีอำนาจมีบารมีมีประโยชน์กับประชาชนถูกจับกุมคุมขังถูกยึด สิทธิในการจะลงรับเลือกตั้ง วันนี้ถ้าจะบอกว่าเป็นระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ใหม่ไม่ผิด นะครับไม่ผิด หมายกำหนดการสำนักราชวังระบุรายละเอียดว่าหลังจากพระเจ้าอยู่หัวทรงลงพระบรมพระทัยแล้วเนี่ยนะครับก็ประยุทธ์จันทร์โอชาจะเป็นผู้รับพระราชทานรัฐธรรมนูญ ประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกตัวแทนของประชาชนไหมครับรับมาคือโจรร่างโจรสั่งให้ปล้นอำนาจประชาชนแล้วสั่งให้ร่างรัฐธรรมนูญแล้วสั่งให้หัวหน้าโจรนั่นแหละเป็นคนรับรัฐธรรมนูญถามว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้เป็นรัฐธรรมนูญของคนไทยหรือไม่ นะครับ ก็ตามนี้ก็คือรัฐบาลแก้ไขรัฐธรรมนูญตามข้อสังเกตพระราชทานเสร็จแล้ว กษัตริย์ก็ให้รัฐธรรมนูญชั่วคราวแก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่4นะครับ อันนี้เป็นหัวข้อข่าวมากกว่านะครับ คือเราต้องย้อนไปอีกนิดหนึ่งว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้ก่อนที่มาถึงวันประกาศเนี่ยก็ได้มีการสั่งให้ไปแก้ไขแต่ว่าที่แก้ไขนั้นนะครับ หลอกเราไม่ได้นะครับไม่ได้แก้เพื่อเป็นสิทธิ์ของประชาชนหรือว่าไปแก้ไขส่วนที่จะทำให้เป็นประชาธิปไตย นะครับแต่แก้เพื่อความสะดวกของกษัตริย์เพื่ออำนาจของกษัตริย์มั่นคงขึ้นไปอยู่ข้างนอกไม่จำเป็นต้อง นะไปอยู่ต่างประเทศ มีความสุขกับอีหนูซื้อเครื่องบินลำใหม่นะทำยังไงก็แล้วแต่เนี่ยไม่จำเป็นต้องมารับผิดชอบในบ้านในเมือง เกิดเรื่องด่วนขึ้นมาจะประกาศอะไรจะทำงานอะไรเนี่ยนะครับกษัตริย์ไม่ได้อยู่ไม่เป็นไร ไม่ต้องมีใครมาแทน นะครับ ก็อันนั้นคงเป็นข่าวเก่านะครับ นี่84 ปีรัฐธรรมนูญไทยเมื่อไหร่จะหยุดรัฐประหารได้นะครับไม่มีทางนะครับ วันนี้จริงๆเขาไม่ได้รัฐประหาร โดยกำลังทหารอีกแล้วนะครับพอรัฐประหารโดยกำลังทหารได้เบ็ดเสร็จเด็ดขาดกดหัวประชาชนได้แล้ววันนี้ก็จะรัฐประหารแบบถาวรด้วยการใช้รัฐธรรมนูญฉบับที่เขาคิดว่าจะร่าง จะมีการแก้ไขไม่ได้นะครับ ก็ถ้าดูไทม์ไลน์นะเส้นทางรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เนี่ยนะครับ7 สิงหา59ออกเสียงประชามติร่างนะครับปีที่แล้วนะครับ นะ10 สิงหากกต.รับรองผลประชามติเป็นทางการนะครับก็ทันทีทันใดเลยนะครับ พอมาอีกนะ2 เดือน 3 เดือนนะประยุทธ์จันทร์โอชานำร่างรัฐธรรมนูญฉบับผ่านประชามติขึ้นทูลเกล้า ไปอีก2 เดือนนะครับ สำนักราชเลขาธิการทำเรื่องมาถึงรัฐบาลว่า ให้แก้ไข 3-4 เรื่องนะครับก็ปรากฏว่าเป็นเรื่องเราดูกันแล้วเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องหัวใจสำคัญเชิงโครงสร้างอำนาจเลยแต่เป็นเรื่องของกษัตริย์ล้วนๆนะครับ11 มกราคมวิษณุเครืองามรองนายกฝ่ายกฎหมายเปิดรายชื่อคณะกรรมการกฤษฎีกาเพื่อดำเนินการยกร่างมาตราที่จะแก้ไข นะครับให้เป็นไปตามข้อสังเกตของกษัตริย์ก็มีคนขึ้นมาร่าง11คนแต่ละคนก็หน้าตาก็เราเห็นกันไปแล้วนะครับ ก็ชุดเดิมก๊กเดิมครับ13 มกราคม2วันให้หลังนะครับเห็นชอบ3วาระรวดให้แก้ไขรัฐธรรมนูญชั่วคราว57เพื่อให้นายกขอรับพระราชทานร่างรัฐธรรมนูญที่ผ่านการออกเสียงประชามติกลับมาแก้ไขเพิ่มเติมได้คืออะไรก็ตามทำได้ดั่งใจครับ3วาระรวดประชุมกันวันเดียวนะ13 มกราคม อันบทอันจะแก้ไขอย่างเงี้ยทำกันได้ทันทีดั่งใจนะครับแต่รัฐธรรมนูญฉบับที่ผ่านไปแล้วเนี่ยนะครับ ผ่านไปแล้วเนี่ยถ้าจะแก้ไขเนี่ยโอ้โหพี่น้องต้องเอามาแคะดูนะมันเลวร้ายที่สุดวันนี้ประเทศไทยได้ก้าวย่างเข้าไปสู่การเป็นเผด็จการแบบเบ็ดเสร็จโดยมีรัฐธรรมนูญเพราะลัทธิรัฐธรรมนูญคือตัวรัฐธรรมนูญนั้น นะครับภาพลักษณ์ของการที่ นะฉบับแรกก็คือรัชกาลที่7พระราชทานลงมาทุกครั้งก็ต้องเป็นการพระราชทาน นะครับ วันนี้เนื้อหาสาระนี่ นะครับมันไม่ใช่เป็นรัฐธรรมนูญที่เรียกว่าการชัดเจนพระราชทานจริงๆครับ เป็นไปเพื่อที่จะให้สถาบันกษัตริย์นั้น คงอยู่ นะครับในลักษณะที่ครอบหัวประชาชนได้อย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาด โดยเครือข่ายที่ทรงพลังทรงอำนาจเหนืออำนาจประชาชนในทุกอนู 17 กุมภานะครับนายกนำร่างรัฐธรรมนูญฉบับที่ผ่านการออกเสียงประชามตินั้น นะครับขึ้นทูลเกล้า 17 กุมภานะครับ18 กุมภา18 มีนา 17 มีนานะครับ ก็1เดือน ตอนนี้ก็ปลายเดือนก็ประมาณเดือนครึ่งนะครับก็วันนี้เนี่ยเราก็สงสัยว่าจะนะครับโปรดเกล้าหรือไม่วันนี้เรียบร้อยแล้วครับ นะครับไม่นานก็เป็นไปตามกำหนดการคือพวกเราเนี่ยนะครับในเชิงการเมืองเนี่ยเราก็ นะครับตั้งข้อสังเกตกันไปว่า กษัตริย์เนี่ยนะครับเขาจะรับรัฐธรรมนูญฉบับนี้ไหมนะเขาจะรับรัฐธรรมนูญฉบับนี้ไหม จะให้นะเพื่อจะให้ประเทศชาติมันพ้นจากปัญหา ที่มันขัดแย้งกันอย่างที่มันผ่านมาเนี่ยเพราะเชิงโครงสร้างอำนาจรัฐธรรมนูญฉบับนี้เป็นฉบับที่เลวร้ายที่สุด นะครับที่มาก็ไม่ชอบธรรมคนร่างก็ไม่ได้เป็นตัวแทนปวงชน เนื้อหาสาระที่เป็นเผด็จการสุดๆนะครับ ก็ปรากฏว่านะครับไม่มีข้อสงสัยแล้วครับเขารับครับรับนะแล้วก็รับอย่างรวดเร็วเต็มใจด้วยก็เราก็เดากันว่าอาจจะไม่มีการเลือกตั้งหรือเปล่าไอ้ที่เราเดาเนี่ยเหมือนกับการรัฐประชามติเนี่ย คิดหรือว่าเขานะ เราก็คิดว่ามันคงไม่ให้ทำประชามติแล้วมันก็ประกาศใช้เลยที่ไหนได้ครับ อยู่ๆมันให้มีประชามติแล้วมันวางแผนทุกอย่างไม่ให้มีการต่อต้านสักอย่างแล้วมันก็รวบหัวรวบหาง นี่คือระบบเผด็จการซึ่งเขาใช้กันแบบทื่อๆนะแล้วคนไทยบางส่วนก็ไปสนับสนุนด้วยนะ นี่คือความจริงที่บันทึกให้ถึงลูกหลานเหลนโหลนว่านี่ครั้งหนึ่งเนี่ยเมืองไทยมันเป็นอย่างนี้ นะครับวันข้างหน้าลูกหลานเหลนทั้งหลายอย่าได้ให้ใครหน้าไหน มันเป่าหัวพี่น้องประชาชนอำนาจสูงสุดเป็นของปวงชนอย่าให้ใครหน้าไหนก็ตามมาทำลาย ความชอบธรรมภาพลักษณ์ของตัวแทนปวงชนเสร็จแล้วนะครับมันก็บอกว่าตัวแทนพวกเองน่ะมันไม่ดีเพราะนั้นเนี่ยต้องให้พวกข้าควบคุม นะ มันเลวร้ายทั้งหมดเพราะนั้นต้องไปคุมมันทั้งหมดอย่าให้มันทำงานอย่าให้มันมีสิทธิ์ ทุกอย่างมันต้องอยู่ภายใต้การควบคุมของพวกข้าใต้อำนาจของกษัตริย์ นะครับ อย่าให้อย่างนี้มันเกิดขึ้นอย่าให้ใคร ต้องกับผม ใน ใหญ่ในแผ่นดิน ก็ ให้ประชาชนอยู่ เคารพกันสิทธิเสรีภาพ ให้มีหลักมีเกณฑ์มีขื่อมีแปรบ้านเมืองถ้าไม่มีขื่อมีแปรไม่เอาหลักเอาเกณฑ์มันไม่มีใครคนใดคนหนึ่งหรอกที่ดีถึงขนาดจะทำให้บ้านเมือง นะครับเป็นที่ยอมรับอยู่กันโดยสามัคคีแล้วก็ผลประโยชน์เป็นของประชาชนเพราะกลุ่มใดมีอำนาจกลุ่มใดเขียนกฎหมายกลุ่มใดได้ใช้อำนาจกลุ่มนั้นก็ได้ประโยชน์ แล้วกลุ่มใดที่ว่านี้มันจะต้องเป็นตัวเป็นประชาชน แล้วใครจะเข้าไปใช้อำนาจตรงนี้ก็ต้องเป็นผู้ที่มาจากประชาชนแล้วต้องมีการตรวจสอบ แล้วก็ต้องรับผิดชอบต่อประชาชนต่อผลประโยชน์และความรู้สึกสิทธิเสรีภาพของประชาชน นะครับก็วันนี้จริงๆเนี่ยจะพูดแค่นี้ละพี่น้องนะครับไม่ได้ มีประเด็นอะไรลึกๆที่ได้นำเสนอนะครับแต่ว่าให้ประกาศเอาไว้ว่าปรากฏการณ์ที่มันเกิดขึ้นนี้นะครับ แปลว่าวันนี้เขารวบอำนาจได้เบ็ดเสร็จเด็ดขาดแล้ว คุณทักษิณที่ออกมาประกาศอย่างนั้นพร้อมกับการมาประกาศใช้รัฐธรรมนูญก็แปลว่าต่อไปนั้น นะครับ เปอร์เซ็นต์ที่จะมีการเลือกตั้งเร็วกว่าที่คิดสูงมาก วันนี้นะครับการเคลื่อนไหวของ กลุ่มที่อยากจะไปเล่นการเมืองหรือมองเกมแล้วว่าเขาตกลงกันเนี่ยนะประเทศไทยเนี่ยยังไงก็จะต้องมีการเลือกตั้ง แล้วการปรองดองที่ว่าก็แปลว่ามึงปรองดองภายใต้รัฐธรรมนูญของกูคือมึงเนี่ยทำอะไรพวกกูไม่ได้กูขี่หัวมึงอยู่ นั่นคือการยอมรับรัฐธรรมนูญฉบับปี 2559 ใครก็ตามที่ได้ลงชื่อลงประชามติรับรัฐธรรมนูญฉบับโจรฉบับเผด็จการฉบับนี้ก็ให้รู้ไว้ว่าคุณนั้นได้มีส่วนหนึ่งในการสร้างประวัติศาสตร์ ในการยอมรับให้อำนาจของเจ้าและเครือข่ายเจ้ามาเหยียบหัวประชาชน คุณเลือกใครไปก็ตามต่อไปวันข้างหน้าถ้าไม่ยอมทำตามสิ่งที่ไอ้พวกนี้ ซึ่งต่อไปคสช.มันก็จะมีอำนาจคุมการเมืองอยู่ นะครับเป็นตัวแทนของรัฐนายทหารที่ขึ้นมานะรุ่นต่อไปที่จะรับอำนาจต่อจากคสช.ก็จะเป็นนายทหารที่ นะครับจงรักภักดีแล้วก็พิทักษ์รักษารัฐธรรมนูญฉบับนี้แล้วก็เครือข่าย ของราชาธิปไตยหรือ นะครับทั้งหมดก็คือรักษาระบอบราชาธิปไตย นะครับนี่คือปรากฏการณ์ที่มันเกิดขึ้นแล้วพี่น้องคนไทยบางส่วนได้ไปหนุนให้มันเกิดขึ้นวันนี้จะแก้อย่างไร นะครับ รัฐธรรมนูญฉบับนี้เขียนไว้ให้สำหรับที่แก้ไขไม่ได้เลย เนื้อหาสาระนะครับการหมิ่นเจ้าการไปวิพากษ์วิจารณ์ว่าจะขอเปลี่ยนรูปแบบการปกครองมันไม่ให้ฮะ มันไม่ให้เพราะฉะนั้นก็รู้ได้เลยว่าการประกาศตัวเป็นสหพันธรัฐ มันถึงถูกโจมตีเสียตั้งแต่วันเริ่มแรก3 เดือนแรกที่เขาทำกัน เพราะนี่คือการประกาศเป็นศัตรูกับระบอบกลไกที่เขากำลังสถาปนา นะครับเพราะหน้าที่ของประชาชนวันนี้ก็ต้องสนับสนุนแนวทางที่จะต้องไปล้มระบอบเปลี่ยนระบอบยึดอำนาจคืนเป็นของประชาชนอย่าได้หวังผลของการเลือกตั้งใดๆ นักการเมืองจะมาเล้าโลมปฏิโลมใดๆก็ตามพี่น้องจงรู้เอาไว้ว่าวันนี้การเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นในวันข้างหน้าเร็ววันนี้เป็นการเลือกตั้งเพื่อสร้างความชอบธรรมให้กับระบอบราชาธิปไตยตามกลไกรัฐธรรมนูญที่ได้เขียนไว้ครอบหัวเราแปลว่าเขาปล้นเราเบ็ดเสร็จเด็ดขาดแล้ววันนี้ นะครับตอกฝาโลงแบบสนิท แปลว่าทิศทางในการต่อสู้ ในระบบรัฐสภา ไม่มีทางที่จะทำให้เกิดประชาธิปไตยได้เพราะ กลไกที่คุมทั้งหมด อย่างเหนียวแน่นนั้นเป็นกลไกของระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ใหม่นะครับผมฝากข้อมูลให้พี่น้องไว้ตรงนี้นะครับก็เป็นโจทย์ที่เราต้องแก้กันต่อไปนะครับต้องสู้กันแล้ววันนี้ไม่มีทางอื่น ต้องเปลี่ยนระบอบเพราะระบอบที่มันอยู่เนี่ยมันวางรากฐานเป็นทางการแล้วเป็นระบอบกษัตริย์เป็นใหญ่แล้วก็เครือข่ายกษัตริย์เป็นใหญ่จะกลายเป็นรัฐทหารเป็นกึ่งรัฐราชการ แล้วประชาชนนั้นก็จะได้รับความทุกข์ยากลำบากเหมือนวันนี้แล้วมันจะยิ่งเลวร้ายยิ่งกว่าวันนี้เพราะในเมื่อเขาเป็นอย่างนี้แล้วเขาก็จะต้อง บีบต่อไปจนกระทั่งประชาชนนั้นยอมตัวนะครับคลายตัวอ่อนตัวไม่สามารถจะต่อสู้ขัดขืน แล้วที่สุดเขาก็จะเป็นเหมือนงูเหลือมกลืนไปเรื่อยๆกลืนไปเรื่อยๆ วันนี้ถ้าเทียบไปแล้วก็คืองูเหลือมนั้นบีบนะตัวเราจนกระทั่งกระดูกมันกรอบหมดแล้วส่วนใหญ่ๆเนี่ยกลายเป็นเล็กหมดแล้วนิ่มหมดแล้วต่อไปก็จะเป็นการกลืนแล้วเขาหวังว่าจะกลืนแบบนะครับหวานคออีแรง และพี่น้องประชาชนนะครับที่เรามาลุกมาต่อสู้กันเนี่ยเขาก็จะบีบให้เราเป็นคนชั่วคนร้ายนะครับเป็นตัวที่ทำให้บ้านเมืองเลวร้ายเขาจะเลือกตั้งกันไปแล้วการต่อสู้ไม่ง่ายแล้วนะครับ วันนี้จะต้องสามัคคีกันต้องเอาข้อมูลไปให้พี่น้องประชาชนแล้วต้องเตรียมรวมเนื้อรวมตัวกันรวมเนื้อรวมตัวกัน เราไม่จำเป็นต้องโฉงฉางวันนี้แล้วครับ นะครับลุกขึ้นมาวันนี้ก็ตายนะครับโดนเขากดหัว แต่ว่าเราสามารถจะทำงานใต้ดินทำงานเชิงความคิดนะครับแล้วก็ประสานงานกันในเชิงอื่นใครทำอะไรได้ก็ทำในทุกจุดที่ทำได้แล้วให้แน่ใจว่าพลังของประชาชนที่ตื่นรู้กับสภาพปัญหาตรงนี้โครงสร้างที่เขายัดให้เราตรงนี้ นะครับ มีภูมิรู้มีความเข้าใจมากแล้วก็ต้องการจะเห็นการเปลี่ยนแปลงแล้วก็ให้เกิดงอกขึ้นทุกหมู่บ้านตำบลอำเภอจังหวัด ให้รู้ไว้ว่าต่อจากนี้ไปเขาก็จะเล่นจิตวิทยาในระดับหมู่บ้านตำบลอำเภอจังหวัดแข่งกับเราเหมือนกันแล้วก็จะส่งตัวแทน นะครับไปจับหูจับตาดีไม่ดีตั้งมวลชนอะไรขึ้นมาเหมือนกันงานของเราข้างหน้าต่อไปเนี่ยไม่ง่าย พี่น้องต้องช่วยกันทำอย่าไปหวังให้คนนั้นคนนี้มาทำเพราะถ้าพี่น้องไม่รุกคืบในระดับท้องที่ในประเทศไทยแล้วยังมี กลุ่มที่ยังหลงผิดแล้วมาช่วยเผด็จการแล้วเตรียมการเขาก็จะแบ่งแยกและปกครองประชาชนฆ่ากันตายไม่เป็นไรเขาจะอยู่ข้างบน นะครับแล้วใช้เครื่องมือของเขาจัดการกับไอ้พวกหัวก้าวหน้า เพราะฉะนั้นวันนี้พี่น้องมีภารกิจร่วมกันในการที่จะต้องลุกขึ้นมาสร้างประชาชนตาสว่างให้เขาเห็น นะครับกงจักรกับดอกบัว มันแยกกันชัดเจน แล้วให้เขามาช่วยกัน ลุกขึ้นมาเปลี่ยนประเทศนะครับโดยเริ่มต้นให้มีการจัดตั้งในระดับนะหมู่บ้านตำบลอำเภอจังหวัดของพี่น้อง แล้วนั่นคือฐานสำคัญสำหรับการเปลี่ยนแปลงโดยสันติ ถ้าพี่น้องไม่ทำแล้วมันไม่ดีพอนะครับ ใครก็ตามประกาศจะเป็นผู้นำเนี่ยผู้นั้นก็จะโดนบีบแล้วก็ความสำเร็จจะยากจะสำเร็จได้ก็อาจจะกลายเป็นสงครามกลางเมืองซึ่งเป็นเรื่องที่เสียหายอย่างหนักวันนี้ประเทศไทยจำเป็นต้องมีพี่น้องมาช่วยกันลุกขึ้นเพื่อพาประเทศให้พ้นจาก วงจรอุบาทพ้นจากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ใหม่นะครับวันนี้พอแค่นี้ก่อนแล้วเราพบกันใหม่โอกาสหน้าพี่น้องผมจะมาสั้นๆอย่างนี้นะครับให้ข้อคิดให้แนวทางแล้วก็โดยเฉพาะยิ่งแนวทางที่พี่น้องจะทำกันได้ปฏิบัติกันได้นะครับไปเสริมกระบวนการของ นะครับเปลี่ยนระบอบแบบสหพันธรัฐแล้วก็แบบสาธารณรัฐนี่แหละนะครับ แล้วก็แบบประชาธิปไตยนะครับแบบโลกล้อมประเทศไทยของเสรีไทยนะครับช่วยกันทั้งหมดในทุกทางที่เราทำได้เพราะประชาชนจำเป็นต้องช่วยกันแก้ปัญหานะครับช่วยกันเปลี่ยนระบอบจากสมบูรณาญาสิทธิราชย์ใหม่เป็นระบอบประชาธิปไตยที่แท้จริงสวัสดีครับ